สวัสดีค่ะ ต้านะคะ จากช่อง LITCH Energy ค่ะ วันนี้ก็เป็น episode แรกของทางช่องเรานะคะ โดยทางช่องเราจะพูดถึงโซล่าเซลล์ก่อนที่จะมาทำความรู้จักกับโซล่าเซลล์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงการประหยัดพลังงานโซลาร์เซลล์ถือว่าเป็นการประหยัดพลังงานรูปแบบหนึ่งที่ถูกพูดถึงกันมาใน ห้าหก ปีที่ผ่านมานะคะ โดยพูดถึงกันว่าเป็นการประหยัดพลังงาน เป็นไฟจากฟ้าบ้างล่ะ เป็นเงินจากฟ้าบ้างล่ะ แต่จะมีใครรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วอ่ะโซลาร์เซลล์คืออะไร และทำงานยังไง มีใครรู้บ้างไหมคะ มีใครรู้บ้างไหมคะ
พี่โอรู้ครับ
พี่โอ แล้วโซลาร์เซลล์อ่ะมันทำงานยังไงเหรอคะ
โซลาร์เซลล์เหรอคะทำงานยังไง อ๋อ ก็เกิดจากการที่เมื่อมีแสงแดด ซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
อืม
ตกกระทบลงบนแผ่นโซล่า ซึ่งประกอบไปด้วยสามตัวนำไฟฟ้า มันก็เกิดการแลกเปลี่ยนประจุกันขึ้น
อืม
และก็เกิดเป็นกระแสไฟฟ้าขึ้นมานั่นเองนะคะ
พี่โอว่าแต่ว่าตอนนี้บ้านเราอะค่ะ มีโซลาร์เซลล์กี่รูปแบบเหรอคะ ที่ติดตั้งในประเทศไทยค่ะ
อ๋อ ในประเทศไทยเหรอคะ มันมีด้วยกันสามรูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่หนึ่งเขาเรียกว่ารูปแบบ on grid ก็คือเป็นการต่อขนานกับการไฟฟ้า
อืม
ใช้ร่วมกันระหว่างโซลาร์เซลล์กับระบบของการไฟฟ้าค่ะ
ค่ะ
ส่วนรูปแบบที่สองเขาเรียกว่ารูปแบบ off grid รูปแบบ off grid คือการติดตั้งโดยไม่ขนานกับการไฟฟ้าเลย
อืม
หลักๆมันไปติดตั้งที่แถวชนบท หรือ
อืม
ส่วนที่ไม่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ยกตัวอย่างอะไรเหรอคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นติดตั้งที่ตามท้องไร่ท้องนาทำเป็น
อ๋อ
ที่สูบน้ำหรือแม้กระทั่งกระแสไฟหรือหลอดไฟตามทางหลวงชนบท
อืม อ๋อ
นะคะส่วนรูปแบบสุดท้ายเขาเรียกรูปแบบไฮบริดเป็นการผสมผสานกันระหว่าง on grid กับ off grid ค่ะ ซึ่งระบบนี้ก็กำลังนิยมในประเทศไทย
อืม
เพราะว่าบางครั้งผลิตกระแสไฟฟ้าในช่วงกลางวันได้เยอะ เราใช้ไม่ใช้ใช้แล้วเหลือ เราก็เอามาเก็บไว้ในแบตเตอรี่
อืม
แล้วเอาไปใช้ในช่วงกลางคืนไงคะ
ว้า
อ๋อ เข้าใจไหมเอ่ย
ว เข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณพี่โอมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์กับเราทำให้วันนี้แบบกระจ่างขึ้นเยอะเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะน้องต้า เอาไว้คราวหน้าถ้าพี่โอมีโอกาส จะได้มาแชร์ความรู้ให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์อีกนะคะ
ทีนี้ทุกคนก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าโซลาร์เซลล์อ่ะมีประโยชน์มากๆเลย นอกจากได้จากพลังงานที่ไม่มีวันหมดวันสิ้นจากดวงอาทิตย์แล้วนะคะ เรายังสามารถประหยัดค่าไฟ save เงินในกระเป๋าของเราได้อีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรายังสามารถขายไฟที่ผลิตได้คืนให้กับการไฟฟ้าได้อีกด้วยนะคะ โอ้โห เห็นแล้วไหมคะว่าการใช้โซลาร์เซลล์มีแต่ได้กับได้ค่ะ ส่วนใน อี พี ต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์กันบ้างค่ะ ว่าแผงแต่ละประเภทนะคะ มีข้อดีข้อเสียอย่างไร และแผงแบบไหนที่เหมาะกับการติดตั้งกับบ้านเรานะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาด อี พี ต่อไปก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย